อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะพบกับผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านนะกับเจ้า Triumph Thruxton R นะครับ ปี 2017 นั่นเอง แล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยมา สีสวยสดงดงามตามท้องเรื่องนะครับท่านผู้ชม ที่สำคัญคือแทบไร้ริ้วรอยนะ คันนี้ก็บอกเลยว่าเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก อ่ะ มาชิ้นแรกกระจกปลายแฮนด์นะครับ เดิมจากโรงงานนะ ปั๊มบน Brembo นะครับ ยันกระปุกน้ำมันเบรกเลยนะ เดิมจากโรงงานเหมือนกันนะครับ ชุดหน้าใสๆไร้ริ้วรอยนะ ต่อมาชุดล่างนะครับ ปั๊ม Brembo นะ จากโรงงานอีกแล้วนะครับ กาดหม้อน้ำใสๆนะท่านผู้ชม มาต่อกันที่คอท่อดีกว่า เอาเงาเหมือนกันนะ ชุดข้างนะท่านผู้ชม ใสๆนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นท่อเดิมนะท่านผู้ชม ไร้ริ้วรอยใสๆเหมือนกัน โซ่สเตอร์ยังใหม่อยู่เลยนะ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยคือโช้คหลังนะครับ โอเลี้ยงนะจากศูนย์นะครับ ของเดิมๆจากศูนย์เนี่ยคือเทพมากคันนี้ ท้ายเดิมนะครับ ใสๆไร้ริ้วรอยเหมือนกัน เบาะเดิมไร้ริ้วรอยนะครับ มีครอบท้ายให้ด้วย ถังนะ เงาเงาฉ่ำๆแล้วก็มีกันรอยข้างถังให้ด้วย อันนี้เขาแต่งเพิ่มมานะท่านผู้ชม อ่ะ มานำใหม่กันต่อ คันนี้วิ่งน้อยมากวิ่งแค่ 9,000 กว่าโลเท่านั้น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันต่อ เสียงเครื่องเงียบๆเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันต่อครับ พอเป็นพิธีนะสำหรับใครที่สนใจเจ้า Triumph คันนี้นะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม หรือใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายร้านนะ ติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราจะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย แต่ละเพจเนี่ยจะมีเซลล์คอยดูแลอยู่นะท่านผู้ชม หรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับ พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi ร้านเราเนี่ยจะอยู่ตรง 5 แยกปากเกร็ดนนทบุรีนะ ใครกำลังหารถสภาพนางฟ้านะ มันก็ต้องที่นี่เท่านั้น PK Superbike Nonthaburi วันนี้เซลฟุกขอลาไปก่อนนะครับผม กราบสวัสดีครับ